สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุ่นแกงปลานิลใส่ใบยี่หร่านะคะ นี่ปลานิลตัวใหญ่ๆสองตัวค่ะ ใบยี่หร่าค่ะ ขั้นตอนการแกงก็เหมือนแกงกะทิทั่วไปนะคะ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำทีปุ่นชายสองร้อยห้าสิบมิลนะคะ น้ำทีมากหน่อยก็ตามวัตถุดิบค่ะ นี่เครื่องแกงที่ใต้ค่ะ เคยแกงค่ะ ใช้เคยแกงอย่างดีนะคะ เครื่องแกงกับเคยแกงอัตราส่วนเท่ากันค่ะ แกงกะทิปุ่นชอไปถึงเคยนะคะ ปุ่นว่าเข้มข้นค่ะ แล้วก็เติมน้ำอีกครึ่งขวดนะคะ ครึ่งขวดก็สองร้อยห้าสิบมิลค่ะ เคี่ยวให้น้ำแกงเดือดเข้ากันนะคะ ค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เราชิมดูนะคะ ไม่ถึงอะไรก็เติมได้ค่ะ ของปุ่นสองอย่างนี้เข้มข้นแล้วค่ะ พอปุ่นใส่กะปิลงไปมากอยู่ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ทีละชิ้นนะคะ เราใส่แล้วเราก็จะไม่คนเนื้อปลานะคะ เพราะจะทำให้คาวได้ค่ะ ปุ่นเปิดไฟแรงแล้วก็ฝาก็ไม่ปิดด้วยนะคะ นี่ค่ะ กลับด้านค่ะ ค่อยๆกลับ ค่อยๆกลับไปเรื่อยๆจนปลาสุกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ชิมดูนะคะ ถ้าว่าต้องการรสชาติอะไรก็เติมได้ตอนนี้ค่ะ ถ้าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปค่ะ ใบยี่หร่านี่ทำให้น้ำแกงหอมมากเลยค่ะ เราใช้ไฟแรงนะคะ ตอนใส่ใบยี่หร่าเพื่อจะที่จะได้ดึงความหอมของใบยี่หร่าขึ้นมานะคะ นี่พริกชี้ฟ้าปุ่นไส้ตกแต่งเพิ่มสีสันนะคะ พอใบยี่หร่าสลดก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ก่อนตักเสิร์ฟเนี่ยปุ่นจะพักเอาไว้บนเตาก่อนนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้น้ำแกงเซ็ตตัวนัวขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เราชิมกันนะคะ เนื้อปลาจะนุ่มแน่นหวาน แล้วก็เครื่องแกงเนี่ยก็จะเข้มข้นหอมใบยี่หร่ามากเลยค่ะ แกงง่ายๆด้วย เพื่อลองทำกินกันดูนะคะ ไม่กินปลานิลก็เปลี่ยนเป็นปลาทับทิมก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ